โอเคพี่น้องสวัสดีกันตอนบ่ายๆครับผมเนาะ เมื่อกี้มาก็ มาเจอขโมยครับผม ขโมยมาขโมยปลาแต่ไปละแก๊งเด็กเหมือนเดิมครับผม <laughs> คงจำได้พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน รอบหลังนี้ครับผม ตรงมีวัวขนาดมีวัวก็ยังไม่เว้นนะพี่น้อง เดี๋ยวมาดูกันว่า หลังเนี้ยไม่ได้มายกหลายวันแล้ว ผมสังเกตว่ามันมีปลาดิ้นครับผม เดี๋ยวผมมาเดินดูรอบแหละ มันเห็นปลามันโดดเมื่อกี้แต่ว่าไม่รู้ว่ามีกี่ตัว น่าจะมีปลาเข้าครับผม จวบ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 โดดแล้วพี่น้องโดดแล้วอุ้ย เป็นปลาช่อนครับผมกี่ตัววะเนี่ย สี่ตัวครับผมแต่ว่าตัวไม่ใหญ่พี่น้อง อุ้ยเข่าขาเข่าแน่แต่พี่น้อง เนี่ย เข้าเพียบเลยครับผมหนึ่ง สอง ตั้งแต่ใส่มายังไม่ได้ยกเลยเนี่ยใส่ไว้สามวันสี่วันละ เข้าสี่ตัวครับผมพี่น้อง โอ้ยรอดตาไปได้ยังไง สี่ตัวหลังเดียว เด็กมาขโมยเมื่อกี้ มาไม่ทันเห็นแล้วรีบขี่รถหนีผมเลยผมเลยมาดูไล่ ไล่ดูรอบโดนยกหมดพี่น้อง ก็เหลือตรงเนี้ยที่ไม่ยกครับผมมันมีวัวอยู่เลยไม่ลงมา แต่ก็มีปลาเข้าอยู่สี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ นะสี่แต้มงามๆครับผมไซส์กำลังทอดเลย เดี๋ยวผมจะเอาไปปล่อยครับผมเนาะเพราะว่าตัวเล็ก ไม่ใหญ่นะครับผมเนาะผมไม่อยากปล่อยที่เดิมจะปล่อยที่ใหม่ครับผม สี่แต้มสวยๆ ก็ เดี๋ยวเราเอาปลาออกกันนะ เนี่ยได้สี่ตัวเมื่อกี้ครับผมเนาะก็ตัวใหญ่ๆอ่ะดูกันใกล้ๆไม่ใหญ่พี่น้องใส่กำลังปนหนึ่งสองสามสี่ ก็จะเอาไปปล่อย เมื่อกี้ ทิ้งหลักฐานไม่ให้เราด้วยครับผม คือ อ่ามีถุงปลาแต่ลืมถือมาเมื่อกี้ พวกเด็กที่มาขโมย เจอผมก็เลยวิ่งหนีก่อนรีบหนีไปตะพืชเลยว่าแล้วทำไมขี่รถหนีไม่ไป เดี๋ยวตรงหน้าท่อยังไม่ไปเลย ตัวใหญ่ไหม ตัวงามๆเดี๋ยวเราจะไปปล่อย ตั้งแต่ใส่มายังไม่ได้ยกเลยครับสี่วัน นี่เพิ่งมายกได้สี่ตัว ก็ถือว่าหมานครับ แต่ว่าเราจะไม่เอาเราจะไปปล่อย แต่จะไม่ปล่อยตรงนี้ จะปล่อยอีกที่ใหม่นี่ทำไมมีเลือดออกมาเนี่ย อุ้ย อันนี้ออกมาดูเล่นๆนะไม่ได้เตรียมตัวมาครับผมกะว่าจะไม่ยามแล้วแหละ พอดีบังเอิญเห็นอลิเก่า <laughs> นี่ก็พอได้ครึ่งโลครับตัวนี้ อ่า ตัวที่สามแล้วตัวที่ สี่ โอเคเลยใส่ถุงสี่แต้มได้ไปเอาไปปล่อยครับผม โอ้ยโอเคครับเดี๋ยวผมก็จะไปดูฝั่งนู้น ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่า มาพี่น้องเบิงเบิงเพิ่นมาตกปลาครับผมเพิ่นก็ได้ได้หลายเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งน้ำกันครับผมว่าพี่เราได้ ปลาหลายปานไหนโอ้ ปลานิ้นครับผมพุ่นนะ สองโลกว่าแล้วสามโลแล้วมั้งนะ เยอะมากครับผม ดึงอีกแล้วปื๊ดเอาเอ้ยโอ้ยหลุดแล้ว ใช้เหยื่อเหยื่อกุ้งนะครับผมกินดี กุ้งฝอย ปลานิลเยอะครับ ปลานิลเยอะ จ้วลงไปแล้วพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง เราก็จะไอช่อนสี่ตัวนั้นมาปล่อยเหมือนเดิมแหละ อืม ปล่อยเขาไป สี่ตัว ไปแล้ว อุ้ย อุ้ยโดดไปเลยวะ ไป ไปแล้วสองสามแล้วอ่าสี่ กัดถุงทำไมล่ะลูก ไป ถอย เจอไหมเนี่ย ไปแล้ว โอเค พี่น้อง ลงน้ำไปแล้ว อันนี้ผมก็มาปล่อยเยอะแล้วครับตรงนี้ครับ อ่ะแหล่งหากินแล้วแหละแต่เราก็มาปล่อยสะสมไว้ตอนนี้ก็มีคอก อยู่กลางๆก็ประมาณ สี่คอกไอ้สองคอกครับผมที่เห็นเห็นนะครับผมเนาะ ก็มาปล่อยมาปล่อยเรื่อยๆครับผม ก็จะได้มีปลากินนานๆครับผมเนาะพี่น้อง ตรงนี้ก็คืออีกคอกหนึ่งครับผมที่อยู่ใกล้ๆฝั่งหน่อย นะ ที่ผลผลิตที่เราเอามาปล่อยแล้วครับพี่น้องเนี่ยยุบยุบยุบอยู่นะ ที่เรามาปล่อยแล้วก็อยู่นู่นกลางๆนู่น มองไม่ค่อยเห็นแล้วครับผม ไกลนู่นนู่นนู่นเห็นอยู่เห็นอยู่จะซูมเข้ามาเลย แต่ละ นั่นพี่น้อง นี่กี่ฝูงหนึ่งครับผมที่เห็นอยู่ตอนนี้ สองหรือสามฝูงนี่แหละ นะมันคือผลผลิตจากเรามาปล่อยก็มี เอฟ ซี ที่พี่น้องท่านถามนะครับผม ว่าถ่ายให้ดูด้วยถ้าเป็นคอกแล้วผมจำได้ ในใต้คอมเมนต์นี่ก็เนี่ยครับ เริ่มออกลูกออกหลานครับผม ก็ให้มีปลากินตลอดไปนะพี่น้องเนาะทำแบบนี้โอเคครับผม ประมาณนี้ครับผมเนาะ ปลาลูกคอก